ไอ้เหี้ยแจ็คเป็นไรเนี่ย
ป้า
ดูนภาค มันส่งเหี้ยมาให้ผมดูแล้วเนี่ยดูนภาคสอง
อันนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
เห็นเดินมาเรียกป้าตั้งแต่ตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอส่งแฟน
อ๋อ
งงเลย
หรือว่าป้าเป็ดอีกอะ
อื มพี่ตูน
รั่ว
ตอนนั้นความรักฉันยังหวานแหวว ตอนนี้ไม่หวานเสียแล้ว
ส่งภาพมาเฉยเฮ้ยเป็นงผมกำลังเอ้ยเหี้ยลืมเลยเหี้ยแจ็คมึงวู้ส่งมาแล้วเหี้ยกูลืมมันจะพูดอะไรวะมึงผมนึกก่อนแป๊บแป๊บแป๊บผมจะเสนออะไรวะ เรื่องอะไรวะเมื่อกี้เห็นคนคนดูพิมพ์อยู่เรื่องอะไรวะคนดูแป๊บนึง เหนื่อยใจ เยส on my way อะเยสหรอ ส่งอะไรให้ดู ไอ้เฮียนี่ไป ผมไม่เข้าใจมันแล้วว่ามันทำเพื่ออะไร ดู งงปะ ไอ้เฮียน่ะ เพื่อ ดูไอ้เฮียนี่ดูไอ้เฮียนี่โคตรหลุดอ่ะไอ้เฮียนี่ตัวหลุดเลย หลุดปะ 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 ดูน ดูนภาคสองดูนภาคสองเวสคืออะไร แอล เอ เฮียสามร้อยเอ็ดอะไรเฮียเนี่ยมันเฮียวะไอ้บ้า ผมไม่เข้าใจมันเป็นมันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยคือผมไม่เข้าใจมันอะคือมันทำเพื่ออะไรอะผมไม่เข้าใจมัน คือมันส่งมาใช่ปะตอน ห้าทุ่มมา แอล เอ ใช่ปะผมก็บอกว่าฮ่า แอล เอ อะไรอย่าหลุดรั่วแล้วพักหนึ่งใช่ปะไม่ถึงสิบนาทีอะส่งรูปอยู่ในโรงหนังมาให้ผมดู เพื่ออะไรไม่รู้อันนี้ผมไม่เข้าใจมันทำเพื่ออะไร มันมันทำเพื่ออะไรวะอันเนี้ยผมอยากรู้ว่ามันทำเพื่ออะไร คือ เหมือนส่งล้อหลอกอะส่งแบบ มั่ว ส่งมั่วมาให้ผมดูอะ รั่วไอ้เหี้ย รั่ว เออรูปเฟซก็รูปเฟซมันแหละ เอ็งเห็นเอ็งหาเฟซมันเจอปะล่ะ เฟซก็เฟซอยู่แล้วมันไม่เอาหน้ามาลงหรอกเฟซมันอะ เอาหน้าใครลงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรูปเดี๋ยวฟันเหลืองบ้างเอาใครมาลงบ้างตัดโมฮอคบ้างเหี้ยรูปมึงดูรูปเนี่ยมึงลองเนี่ยมึงลองดูรูปในเนี่ยเห็นปะเนี่ย มึงดูรูปเดี๋ยวเนี่ย เนี่ยมึงดูรูปใน Discord ไปดิเนี่ยเดี๋ยวเอาใครมาลงบ้างเดี๋ยว รูปในเฟซเดี๋ยวเอาคนฟันหล่อมาลงในไอจีก็ เอารูปเด็กฝรั่งเหี้ยฟันหล่อๆมาลง รั่ว ดูดิ รั่วปะ มันยาวอ่อนไอ้เหี้ย ไหนดูในดูรูปในเฟซมันดิ ดูดู ฟันหล่อฟันเหลืองอะเหี้ยไม่รู้แบบส่งฟันเหลืองมาให้กูดูเหี้ยก็ไม่รู้ สักลายอย่างเงี้ยนะเออสักลายอย่างเงี้ย รูปควยแม่งไปสรรหาเอารูปเขามาไอ้เหี้ย ดูดิ ดูเดี๋ยวดูรูปใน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  stream รูปใน stream มันอะชื่อ stream มันชื่ออะไรวะหาก่อน เฮ้ยอัพไลน์เหี้ยมึงไอ้บ้า รูปใน stream เนี่ยดูดิ เนี่ย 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 สรรหาลงเหี้ยหารูปเหี้ยมาลงไอ้เหี้ย ดูผมดิ ดูทรงผมมันดิ หลุดชิบหายเหี้ยหลุดชิบหายตัวหลุดเลยเหี้ยผมบอกให้ตัวตัวรั่วเลย หลุดกัดไอ้เหี้ยเหมือนคนไม่ค่อยดีอ่ะ
โอ้ย
Like gas, we gon' hunt to the moon. Like love star in the store. She gonna make me bro. She wanna hit me up. She gonna put some dough.
On my way เส้นทางของกูโคตรอันตรายที่หูกูโคตรจะดีแบบดัดลิวเบเธอมองแล้วลายวงการนี้ถ้ามึงอยู่ไม่เป็นไม่ตัวมึงเจ็บก็อาจจะตายก็ the mafia เราเฮียไม่มึงกับกูก็อาจจะตายกูเป็นแค่คนธรรมดาไม่บาลังก์ถึงกูจะเฮียแต่ไม่ทำชีวิตใครพัง ตัดพี่ตัดน้องแลกเงินกูไม่เอาไอสัตว์กูเลือกมิตรภาพพี่น้องมากกว่าที่ต่ำขึ้นไปที่สูงไอสัตว์ตอนนี้กูมีแต่ธนบัตร
อืม เดี๋ยวค่อยเล่นเล่นพี่ไอ้แบ็คไม่อยู่เดี๋ยววันนี้
ไปที่กู get high กันเกินไปเลยอยู่บนดาว We night I got motherfucking weed in my backpack if you want.
รอรอเกมไม่หรอกไอ้แบ็คไม่อยู่เล่นคนเดียวไม่เอาไอ้แบ็คไม่อยู่มันไปไหนไม่รู้เนี่ยพรุ่งนี้น่าได้เล่น รอเซิร์ฟเปิดอะ เดี๋ยวก็มามั้งไปเที่ยวพักผ่อนปล่อยมันพักผ่อนไปเถอะ ไปไปเดือนน่าจะกลับสิ้นเดือน สิ้นเดือนน่าจะกลับ
If you want, got a weed if you want. Go to the house, I yeah, with my feet, I'm right there, right there, right there. Tell your boy stop doing cap, I know she wanna fight back. She wanna try, she wanna ride, I wanna cry, I wanna die. กูมีพี่น้องที่ก็เคย
เส้นทางกูโคตรอันตราย